สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ วันนี้เรามาดูในวัด ในวัดเขามีโมบาย สวยงาม ตามทางเดิน จะเป็นโมบายแบบนี้ อืม งาม เราเดินชมในวัดชมบรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม การไปดีกว่าค่ะ
สวยมากเลยแม่ สวัสดีครั
ครับ
บ
ครับ เรามาดูบรรยากาศสวยงามของวัดที่นี่ดีกว่าลูกปะ
นี่ครับพี่น้องนะฮะพญานาคองค์ใหญ่ที่อยู่ภายในบริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้นะครับพี่น้องนะครับเป็นพญานาคสีดำมีลูกกงลูกแก้วนะครับพี่น้องนี่ครับ องค์ใหญ่สีงามนี่เกล็ดสีดำเลยพี่น้องนะพันกันหางชี้ลงไปทางน้ำนู่นนะครับ สวยงามเลยนี่เกล็ดสีแดงๆพี่น้องเกล็ดสีแดงๆรายละเอียดสวยมากดีมากเลยนะครับปั้นได้ดีมากเลยโอ้ยยาพี่น้องนี่ก็คือแนะนำสถานที่นะครับที่มีนะครับพญานาคนะครับนี่ครับผมแต่ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปนะครับอ่าสำหรับกราบไหว้นะครับก็ขออนุญาตกราบไหว้ก่อนพี่น้อง
อือฮึ
สาธุครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับศีลรับพรไปพร้อมๆกับเอกกี้ ซี ยู ด้วยนะครับพี่น้องนะครับกราบพระตรงนี้แล้วก็นะครับจะมีอีกนะครับพญานาคอีกหนึ่งตนนะครับต้นนี้เป็นสีขาวนะฮะมีจุดบูบูชากราบไหว้พี่น้องนะครับอันนี้เป็นพญานาคสีขาวนะครับนะโอ้โหอันนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับมีชื่อด้วยนะครับนาคีหทัยศรีมณีวันนะครับนี่คือชื่อพญานาคตนนี้นะครับนี่ครับ สีขาวสวยงามเลยพี่น้องเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญ นะครับ แถวแถว ตำบลทับทันนะครับจังหวัดสุรินทร์เนาะอำเภอสังขะเนาะ นะครับมีพญานาคสีขาว แล้วก็ สีดำนะครับ ส่วนข้างในโน่นนะพี่น้องนะครับ จะเป็นป่านะครับบริเวณนี้จะมีป่า แล้วก็จะมีนะครับ มีเรือน อ่าประจำเป็นจุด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 นะครับนะแยกย้ายกันกระจายกันไปเต็มพื้นที่เนาะ นะครับสำหรับ บุคคลที่มาปฏิบัติธรรมพี่น้องนะครับเพราะว่าในนี้ เงียบสงบเลยพี่น้องนะครับเงียบสงบ ร่มรื่นนะครับ นี่ผมพาเดินมาดูข้างในทางนี่นะครับ เข้ามาในนี้แล้วก็เย็น เย็นสดชื่นเลยพี่น้อง โอ้ข้างๆเป็นลำห้วย นะครับข้างๆนี่เป็นลำห้วย นะครับและนี่ก็เป็นถนนเลาะลำห้วย เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมเนาะ ผมก็พามาดู ข้างในป่าเรา เย็นร่มรื่นพี่น้องเอ้ย นะครับร่มรื่นสดชื่นนะครับ เหมาะกับการเดินมาปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับนะเงียบสงบมากเลยนะ นี่ฮะถนนเขาก็ทำไว้ให้อย่างดีเนาะ กับเทพื้นไว้นะครับเดินรอบ นี่ฮะข้างๆนี่เป็นน้ำ นะครับเป็นห้วยลำห้วยเนาะ เป็นบรรยากาศที่ ดีเลยครับพี่น้องดีเลย คักแห้งมาในนี่คักแห้ง นะครับเย็น สบายจากร้อนๆร้อนๆข้างนอกพี่น้อง เข้ามาในนี่แล้วมอ นะครับ เงียบสงบร่มรื่นอีหลีนะครับ อ่าโอเคครับผมคลิปนี้เอกกี้ ซี ยู ฝากไปเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ